โอเค ก็สวัสดีครับ ห่างหายไปนานฮะสำหรับคลิปวิดีโอนะฮะ คลิปนี้ผมก็จะมา เหมือนเดิมเนาะ มารีวิว มาแกะกล่องให้ดูสำหรับรอกนะฮะ เป็นรอกของ Shimano นะฮะ Shimano อ่า Stradic นะฮะ เบอร์ C สองพัน SHG นะฮะ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ย อยากจะบอกเออพี่ๆว่าผมอะ ได้ทำการซื้อ Shimano stradic เบอร์สามพัน เออ สองพันห้า เอช จี มา แล้วผมมองว่ามันหนัก มันใหญ่ สำหรับผมนะ ผมว่ามันหนักไปนิดนึง แล้วก็งานที่ผมตกอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นงาน งานคลอง งานบ่อตกปลานิลเล็กๆอะครับ ก็เลย ไม่ได้ เยอะได้อะไร ก็คิดว่าการที่พ่อต้อง ที่พ่อที่ผม ขอโทษครับ ที่ผมต้องจับต้องถือทุกวันนะนะ ทั้งวันนะนะ มันควรจะเป็นรอกที่เล็ก ก็เลยเออ แม่งเอ้ย น้ำหนักของ C สองพัน SHG ก็น่าจะ ถือง่ายจับง่าย แล้วก็ น่าจะสะดวกกว่า เพราะว่ามันมันน่าจะเหมาะกับการตกของผมนะ แล้วผมคิดว่าเบอร์ สองพัน เนี่ย C สองพัน เนี่ยนะ เอาไปเล่นชะโดอ่ะ ไซส์เล็กๆอ่ะ ก็ยังได้นะผมว่า ก็เลยเออ สั่งเบอร์เล็กๆมาจับให้มันเหมาะมือดีกว่า สำหรับเบอร์ใหญ่คง คง คงเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปตกปลาใหญ่ตกปลาบ่อสักทีนึง เออ คงได้ตกปลาคลองโฉบเฉี่ยวทีละชั่วโมงสองชั่วโมงหมายข้างทางอะไรเงี้ย ก็เลยเออสั่ง เบอร์สองพันมานะฮะ เราจะมาแกะกล่องนะฮะ สวัสดีครับ อืมทางร้านแถมแถมสองสายด้วย พระเจ้าใจดีมากแถมสองเลยนะเป็นสองหญิงนี่ตัวนี้ไปแกะเลย โอเค ทันแฮม Shimano stradic C สองพัน SHG นะฮะ ดู เป็นยังไงดูเอานะฮะ
ไม่เปิดแอร์
ดูนะฮะ อืม นี่ฮะ สเปครอก เอาไปหยุดคลิปดูเอานะฮะ เอช จี คือผมพยายามดูคนไทยฮะ ทำรีวิวสำหรับรอกเบอร์นี้นะ C สองพัน SHG เนี่ย น้อยมากหรืออาจจะไม่มีเลย นี่นะ โอเค ลองแกะดู ใช่ไหม นี่บริษัทม็อกโกลี่นะฮะ ประกัน มีใบรับประกันฮะ มีคู่มือ แทน อืมส่วนนี้ก็จะเป็นขาลอกนะ โทษนะ เท้าผมติดไป ใช่ไหม โอเคมันก็จะประมาณนี้นะ อืมออกมาแล้ว ก็สวยเหมือนเดิมฮะก่อนหน้านี้ผมใช้เบอร์ไอ้ สองพันห้าร้อย เอช จี นะ อ่ะวัดไซส์นะ ประมาณนี้สำหรับคนอยากรู้ไซส์นะ หนึ่งอุ้งมือใช้ได้เลย นี่นะมีติดประกงประกันไว้ มัคโคลี่ ผม สวยว่ะเป็น spool ตื้นนะ เฮ้ยเพียงพอเนี่ยผมตกปลาช่อนเนี่ย คือคนจะมองว่าเล็กไปนะแต่สำหรับผมว่า มันเพียงพอสำหรับผม เข้าใจไหม ผมว่าผมใช้เบอร์นี้แหละ เอาไปตกชะโดตัวเล็กๆเนี่ย ก็ยังได้นะ โอ้โหนุ่มลื่น smooth กริบ กริบมากโอ้โห ไม่เอี่ยม นี่นะฮะผมจะให้ดูชัดๆเลย คือมันไม่ค่อยมีใครทำนะเบอร์นี้ ใช้เบอร์ สองพันห้าร้อย เอช จี มาฮะส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยได้ใช้ตกปลาใหญ่เลยก็เลยสอยเบอร์นี้มาเลย สวยสวยสวยยอมรับ spool ตื้นสวยมาก อืม ฟังเสียงได้ยินไหมฮะ เสียงกลิบมาก smooth มาก เดี๋ยวผมจะไปเอารอกตื่นมามาเทียบให้ดูนะฮะรอสักครู่นะ โอเคผมก็จะเอามาเทียบให้ดูนะสำหรับรอกเบอร์ C สองพัน เอส เอช จี นะฮะ Shimano อ่ะก็ลองเทียบดูกับเนี่ยขนาดแล้วกันนะคร่าวๆแบบดิบๆเลย อันนี้คือเล็บเล็บร้อนนะครับ เล็บร้อนเบอร์ สามพัน นะเห็นไหม ขนาดก็เล็กกว่าเล็บร้อนเบอร์ สามพัน พอสมควรนะ ซึ่งเล็บร้อนนี่โอ้โห เอาไปตกพวกปลายงปลาใหญ่ได้ละพวกปลา สวายผมว่าตกได้นะเบอร์ สามพัน เนี่ย นี่อันนี้คือชากี้ ชากี้เบอร์แคสคิงนะฮะชากี้เบอร์ สามพัน เหมือนกัน นี่ ก็เล็กกว่าเขาหน่อยนึง เห็นไหม ขนาดแขนคว้านเห็นไหม จะเล็กลงมาพอสมควรเลย ซึ่งใช้กับพวกไอ้คันเบ็ดไกด์เล็กๆก็ได้เลย สบายดูแขนคว้านดิ เห็นไหม ก็ประมาณเนี่ย นี่คือเทียบให้เห็นนะฮะว่ามันจะเล็กกว่า รอกทั่วไปเบอร์สองพัน สามพันประมาณไหน อ่าผมมีรอกเบอร์พันอีกตัวนึงฮะจะเอามาให้ดู อันนี้เป็นไดว่านะ ไดว่าเบอร์พัน ไดว่าอะไรว่า Exceller อันนี้ยังติดคันอยู่เลยนะคันเพียวหลัวยังมี เหยื่อปลอมอยู่เลยนะ นี่คือคันเพียวหลัวผมนะไม่ได้ทำรีวิว คนไทยไม่รีวิวอ่ะ ผมก็ไม่มีเวลารีวิวเห็นนะเสียดายมาก แม่งคนไทยเข้ามาดูเข้ามาซื้อเยอะแยะละ กล้องกระตุกหน่อยนะฮะเพราะว่าความร้อนขึ้นนี่ฮะ ให้ดูขนาดแป๊บเดียวเดี๋ยวผมจะไปละ อืมประมาณนี้จริงๆฮะ ก็คือเบอร์สองพันใหญ่กว่าเบอร์พันนิดนึง กำลังหน้าตกเลยตกปลาช่อนตกปลากระพงปลากระสูบอะไรเงี้ย ก็ใหญ่กว่าพอสมควรอยู่นะ นะ ใหญ่กว่าเบอร์พันพอสมควรเลยนะ โอเคคลิปนี้ก็แค่แค่นี้นะฮะก็คือ มารีวิวรอกชิมาโน่ให้ดูนะฮะให้พี่ๆได้ดูกัน มันไม่ค่อยมีใครทำนะ คลิปของรอกเบอร์เนี่ย C สองพัน S H G อ่ะไม่มีใครทำสักเท่าไหร่เลยนะผมดูแล้ว เอามาเทียบเนี่ย อ่ะอุ้งมือเนี่ยลองเทียบเอาก็ได้ฮะ จากนิ้วนี้ฮะ ไปถึงแค่กลางฝ่ามือเห็นไหมความเล็ก ก็เพียงพอนะตกช่อนชะโดกระสูบกระพงอะไรเงี้ย ชะโดอ่ะได้อยู่นะตัวเล็กๆแต่ถ้าตัวใหญ่ก็ อย่าพึ่งดีกว่า เพราะแรงมันเยอะแขนนี่มันจะเล็กหน่อย โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้นะฮะต้องขอขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะ กดติดตามเป็น กำลังใจกันได้นะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ